สวัสดีค่ะ มาพบพ้อกับสาวไอซ์กินมั่วพาทัวร์อีกคือเก่าจ้ะพี่น้องจ๋า วันนี้พามาย่างตลาด พัทละเนาะจ้ะเนาะพัทละรัชดาภิเษกเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าวันนี้มาซื้อยำจ้ะ ยำตีร้านตีปูด้วยจ้ะพี่น้องร้านตีปู ซื้อ4 ตัวยำฟรีแค่100 บาทเท่านั้นนะคะ มาเบิ้งของจ้ะมาเบิ้งของมาดูของอยู่ในตู้นะคะ ปูสดๆจ้ะพี่น้องตัวใหญ่ๆด้วยจ้ะเด้อพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ4 ตัว 100เท่านั้นจะถูกถูกพี่น้องจ๋าผู้ใดอยู่ใกล้ๆใกล้เคียงเด้อจ้ะเด้อมาซื้อเด้อจับยำปูม้าแล้วก็คางปลาหมึกเนาะ นี่จ้ะ พี่น้องจ๋า เป็นแต่แซ่บบ่พี่น้อง ชื่อร้านตีปูนะจ๊ะร้านตีปูจ้ะผู้ใดอยู่ใกล้เคียงก็มาซื้อได้เด้อจ้ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเรามาดูแม่ค้ายำกันดีกว่าว่ามีส่วนผสมส่วนผสมอะไรเนาะค่ะเนาะยังไงเนาะค่ะพี่น้องจ๋าอันนี้แม่ค้านะจ๊ะแม่ค้า นี่จ้ะเอาแม่ค้าทักทายสวัสดีหน่อย
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ร้านเล็กแต่สะอาดนะคะร้านเล็กแต่ดูสะอาดนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเบิ้งของจ้ะมาดูของมาดูแม่ค้ายำจ้าใส่อะไรไปบ้าง
ใส่พริกใส่น้ำยำ
ใส่น้ำยำผงนัวนะจ๊ะ พริกเราใช้พริกแห้งแม่นบ่
แม่น
ใช้พริกแห้งนะจ๊ะเนาะใช้พริกแห้ง
ถ้าใส่ปลาร้าก็ใส่
ใครชอบปลาร้าก็ใส่เด้อพี่น้องจ๋าผู้ใดชอบปลาร้าก็ใส่จ้ะ
แล้วแต่ลูกค้าสั่ง
แล้วแต่ลูกค้า ใครไม่ชอบปลาร้าก็สั่งไม่ใส่ปลาร้าเด้อจ้ะเด้อพี่น้องนี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้องเป็นแต่แซ่บบ่ จวดจาดฟาดบึ้มเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ
ข้าว
ใครอยู่ใกล้เคียงเด้อพี่น้องในเครื่องปรุงนะคะน้ำยำเขาจะมีสูตรของเขาเนาะพี่น้องจ๋า มีสูตรใครสูตรมันสูตรฉันไม่เกี่ยวนะจ๊ะ แซ่บใครแซ่บมันจ้ะนี่จ้ะ พี่น้องจ๋า แซ่บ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 พามาซื้ออันนี่จ้ะของอยู่ในตู้นะจ๊ะปูม้าสดๆนะคะ นี่จ้ะพี่น้อง มาเบิ่งจ้ะ นี่จ้ะ อันร้านจะอยู่หัวมุมเนาะจ้ะร้านจะอยู่หัวมุมตรงใกล้กับ ชินซ่าเนาะค่ะเนาะ อยู่ติดกับตรงนี้ค่ะร้านเกี๊ยวเนาะค่ะเนาะร้านเกี๊ยวซ่านะจ๊ะพี่น้องอยู่ตรงนี้เนาะจ๊ะ อยู่ซอยอุดมสุขแยก2นะจ๊ะพี่น้องซอยอุดมสุขแยก2ตลาดพัทละนะจ๊ะพี่น้องจ๋านี่จ้ะ เดินไปทางนี้ก็จะเป็นสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ ช่วงนี้ตอนกลางวันคนก็จะเงียบๆหน่อยแต่ตอนเย็นคนเยอะมากพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ มาเบิ่งกันจ้ะแม่ค้ากำลังยำให้อยู่นะคะ เครื่องปรุงจวดจ้าดฟาดบึ้มจ้ะพี่น้อง ที่นี่เราใช้มะนาวสดเด้อแม่นบ่มะนาวสดเนาะ ดูวิธีทำจ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ ตักกันใหญ่เลยนะจ๊ะ จวดจ้าดฟาดบึ้มจ้ะ พี่น้อง จะแซ่บเนาะ คนคนคนนะคะ คนคนคนจ้ะ แบบสุกก็มีเด้อจ้ะพี่น้อง แบบสุกก็มีนะคะ ใครไม่ทานดิบแบบสุกก็มีเด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ้ะ นี่จ้ะ เครื่องปรุง มาดูพริก เบิ่งพริกจ้ะ พริกจะใช้พริกแห้งนะจ๊ะ พริกแห้งนะจ๊ะเนาะ ปลาร้านี่บอกเลยค่ะ นัวมากจ้ะ จวดจ้าดฟาดบึ้มนะจ๊ะ หอมจ้ะปลาร้า ปูจ้ะ แต่แซ่บแต่แซ่บพี่น้อง มาซื้อเด้อ ผู้ใดอยากกินมาซื้อเด้อจ้ะ นี่จ้ะ จ้ะ เครื่องปรุงนะจ๊ะเนาะ คางปลาหมึกพี่น้องจ้า บางทีละคางปลาหมึกพี่น้อง นี่จ้ะ แต่แซ่บเนาะ เป็นตาหยำกุดๆ ดีไหมพี่น้องจ้ะ นี่จ้ะ เรียบร้อยไหมคะ ยำเรียบร้อย แซ่บ แซ่บเวอร์จ้ะ พี่น้อง ข้อยสิซิมเด้อ นี่จ้ะ นี่จ้ะ พี่น้อง แซ่บเวอร์ มากินพลาดเด้อจ้ะพี่น้อง ผู้ใดอยู่ใกล้เคียงแถวรัชดามากินเด้อพี่น้องเด้อ บอกให้เลย พี่น้อง จวดจ้าดฟาดบึ้มเลยจ้ะ แม่ค้า นี่จ้ะ
ข้าวใส
นี่จ้ะ ฟาด ถ้ารอบๆ หม่องอันตรงนี้ก็สิเป็นอัน มอไซค์เพิ่นสิมาจอดหม่องนี้เนาะจ้ะ ผู้ใดสิอันลงรถ ผู้ใดจะลงรถมอไซค์แล้วก็เดินเข้าซอยไปหน่อยนึงนะจ๊ะ นี่จ้ะ จ้ะ แล้วก็จะเป็นสถานีรถไฟฟ้าสุทธิสารใช่ไหมลูก สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินสุทธิสารเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ร้านจะตั้งอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ หัวมุมจ้ะ บอก location อีกนิดนึงนะจ๊ะ ซอยอุดมสุขแยก 2 เด้อจ้ะพี่น้อง ผู้ใดอยากมากินเด้อ มาซื้อเด้อจ้ะ แซ่บจี๊ดจ๊าดจวดจ๊าดฟาดบึ้มจ้ะพี่น้อง ไม่แพงนะคะ บอกเลยว่าสี่ตัวเนี่ยยำให้ฟรีนะคะ ยำให้ฟรีสี่ตัว 100 จ้ะพี่น้อง มาเบิ่งปู ไซส์ปูจ้ะ นี่จ้ะ ไซส์ปูใหญ่ๆ เลยจ้ะพี่น้อง จ้ะ นี่จ้ะ จวดจาดฟาดบึ้มพี่น้อง อันนี้น้ำยำนะจ๊ะพี่น้อง อันนี้น้ำยำด้วยจ้ะ น้ำยำนะจ๊ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวเราจะถ่ายรอบๆให้ดูเด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายรอบๆให้ดูเด้อจ้ะ นี่จ้ะ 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 นี่นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ ทางลงรถไฟฟ้าใต้ดินสุทธิสารด้วยจ้ะพี่น้องจ๋า ของขายเยอะแยะมากมายเลยจ้ะ นี่จ้ะ นี่ค่ะพี่น้อง ทอดแล้วรวย ทอดแล้วรวย เพิ่นว่านะจ๊ะเนาะ จวดจาดฟาดบึ้ม ร้านยำนะจ๊ะ ตีปูจ้ะ หรือไม่เอาสั้นๆก็คือลำยองพาแซ่บ ว่าซั่นเพิ่นว่า ลำยองนี่ซื่อข่อยเด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> ซื่อข่อย ซื่อข่อย ลำยอง ลำยองพาแซ่บนี่คือซื่อข่อยเด้อจ้า พี่น้องจ้า ตีปูนะจ๊ะ ตีปูจ้ะ ตีปู ตีปูสี่ตัว 100 บาทนะคะ นี่จ้ะ พี่น้องจ้า ตาแซ่บ ตาแซ่บพี่น้อง ตาแซ่บ ตาแซ่บจ้ะ ลงยูทูบเด้อจ้ะ ผู้ใดอันจวดจาดฟาดบึ้มก็มาเด้อจ้ะ ร้านตำปูตีปูนี่แหละจ้า จ้ะ พี่น้องจ้า เนี่ย จ้ะ 100 เนี่ย มีคนมาซื้อแล้วจ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ อันนี้แม่ค้านะจ๊ะ
เอาปลาร้าไหม
แม่ค้าจ้ะ สามารถจ่ายคนละครึ่งได้นะคะ จ่ายคนละครึ่งได้เด้อพี่น้องจ้า นะจ๊ะ ตีปู ตีปู เพิ่นว่านะจ๊ะเนาะ ถ่ายปูอีกก่อนพี่น้อง สะออนปู สี่ตัว 100 นะคะ สี่ตัว 100 พี่น้องจ้า จ้า ฝากไว้ส่ำนี้แหละจ้ะพี่น้อง ผู้ใดอันอยากกินยำแซ่บๆก็มาเด้อจ้า มาเด้อ มาอัน ตลาดภัทรเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง ตลาดภัทร รัชดา สุทธิสารเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ร้านจะอยู่ตรงหัวมุมที่บอกไปเด้อจ้ะเด้อ อยู่ตรงหัวมุมซอยอุดมสุขแยก 2 เด้อจ้ะ อยู่ตรงหัวมุมพอดีเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ฝากไว้ส่ำนี้แหละจ้ะ เดี๋ยวสิไปกินก่อนเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ผู้ใดหิวก็มาเด้อ มาซื้อร้านตีปู ร้านตีปูนะจ๊ะ จวดจาดฟาดบึ้มเด้อจ้า ผู้ใดมาซื้อ ผู้ใดมาซื้อบอกว่ามาจากไอซ์กินมั่วพาทัวร์ ได้ส่วนลดพร้อมเด้อพี่น้อง พี่น้องจ๋า บอกว่ามาจากยูทูบไอซ์กินมั่วพาทัวร์ ว่าซั่น ได้ส่วนลดเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง นี่จ้ะ ลาไปแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง ลาไปแล้วนะจ๊ะ ไปพ้อกันคลิปหน้านะจ๊ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์คือเก่าแหละจ้ะพี่น้องจ๋า ฝากเป็นกำลังใจให้กันคือเก่าคือเก่าแหละจ้ะพี่น้อง ลาไปแล้วเด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ๋า ลาไปแล้ว สวัสดีจ้า